สวัสดีค่ะป้าอุ๊ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้พ้อกันอยู่บ้านน้องเคทเนาะค่ะบ้านหลังสีแหล่ๆค่ะ มื้อนี้ป้าอุ๊สิมาเฮ็ดหยังกะถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะตอนนี้รอน้องอยู่น้องเพิ่นอาบน้ำหั้นก็แล้วนะค่ะ รอ แต่ เดี๋ยวจะเปิดบ้านรอน้อง <laughs> น้องเอากุญแจบ้านไว้ให้แล้วค่ะ น้องยังอาบน้ำหั้นก็แล้วยังเบิ่งน้องนาริตะอยู่ค่ะตอนนี้ แม่แม่ FC ค่ะเพิ่นว่าจะ เฮ็ดผ้าม่านมาให้น้องเนาะเพิ่นบอกให้อา มาวัดอันนี้ให้ค่ะ เครื่องมือโอ้มื้อนี้สิเป็นช่างอันนี้บ่ค่ะเฮ็ดผ้าม่านมั้งมื้อนี้ <laughs> เพิ่นว่าให้มาวัด ขอบประตูวงกบประตูหน้าต่างเนาะค่ะว่าเพิ่นจะได้เย็บมาให้มันพอดีให้มันสวยๆเนาะค่ะเดี๋ยวเราก็ นั่งรอน้องจักคราวเนาะค่ะ เพราะได้มาจับไอ้ตลับเมตรซอยกันเนาะค่ะ อ๋อค่ะมื้อวาน น้องเพิ่นได้อันนี้มาเนาะค่ะ เฟอร์นิเจอร์โอ้แนวป้าอูลืม คุณยายทวดสั่งว่าให้ป้าอูซื้อถุงมาห่อเสื้อให้ป้าอูลืม น้องเพิ่นได้โต๊ะ กินข้าวมาบ่ค่ะมื้อวานเพิ่นเอามาส่งบ่ เดี๋ยวเราก็วางไว้บ่ทันได้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะค่ะเพราะว่ามันก็ วางไว้อันนี้ก่อน ถ้าให้มันครบมันอันนี้ โอ้คุณค่ะโซฟาเพิ่น แม่ๆเพิ่นก็ ว่าอยากให้มาวัดเนาะค่ะ เพิ่นจะได้เฮ็ดมาให้มันสวยๆให้มันพอดีกับบ้านเลยบัด ป้าอูก็สิมาวัดมันนี่ให้ อู้แต่ฮ้อนฮ้อนค่ะบ้านน้อง มีบ้านน้องจะมีหน้าต่างอยู่1 2 3 4 4บานเนาะค่ะ กับประตู วัดกับบ่ทันใดเนาะค่ะก็ต้องรอน้อง มาจับซอยเพราะว่าประตูน้องกว้างซะเหลือเกิน <laughs> รอเจ้าของบ้าน พาชมบ้านน้องก่อนค่ะ จักหน่อยของเต็มนี่เฟอร์นิเจอร์จัดได้เต็มที่นี่ก็คือสิสวยพอดีเนาะค่ะ ทีวีน้องนี่ก็ <laughs> ติดจานแล้วแล้วว่าทีวีใส่บ่ได้บ่ค่ะ มื้อใดล่ะสิได้พาน้องไปเบิ่งทีวีใหม่อยู่ค่ะจั่งว่า ใส่ลอยๆใส่อันนี้ไว้แนวนี้ <laughs> น้องเพิ่นว่า บ่อยากเอาทีวีตั้งไว้จั่งซี้ค่ะน้องว่าอยากเอาแขวนใส่ผนังเนาะ แต่ก็สิได้ให้ลุงจันกับลุงนมอะค่ะมาเฮ็ดให้น้อง เอาจอแขวนขึ้นข้างบน ก็น่ารักอยู่ค่ะบ้านหลังน้อยๆ เล็กๆน้อยๆแต่อบอุ่นเนาะค่ะ มาไงบ่น้อเจ้าของบ้านบ่เป็นตาได้ไปตามมาบ่ <laughs> เดี๋ยวย่างไปหาน้องกับคุณยายทวดก่อนค่ะ เดี๋ยวนี้ฮ้อนฮ้อน สงสัยสิได้ติดแอร์ข้างนอกอีกแล้วมั้งค่ะนี่จั่งสิอยู่ได้ ค่ะตอนนี้เจ้าของบ้านก็มาแล้วเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเคสแม่แม่เพิ่นกันนี่แหละค่ะ อยากให้มาวัดขนาดของหน้าต่างของประตูเนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดอันนี้ให้ นี่ก็มานั่งคุยกับหลานจะข้าวค่ะ เป็นไง การแสดงรอบที่ผ่านมา <laughs> เต็มที่หรือยัง
มันก็ยังบ่เต็มร้อยปานใดจ้ะ
ยังบ่เต็มร้อยขาดความมั่นใจหรืออะไรยังไง
คือจั่ง มันเหลือมันยังงงๆอยู่คือจั่งตอนที่ว่าเอาแถวให้ย้ายไปขึ้นเวทีอีกหม้องหนึ่งน่ะ
มันก็เฮาก็ต้องเต็มที่เนาะ
ตอนแรกหนูบ่ฮอดเนื้อร้องเลยตอนนั้นเอาแถวให้ย้ายหม้องร้อง
ก็อุทธรณ์ไปมาทาง สถานที่มันก็แคบๆนิดนึงเนาะแสดงเต้นบ่ได้แม่นบ่เข้าไปในหม้องหัน
เข้าไปในอันที่ว่าย้ายไป หม้องนักดนตรีมันมีแต่สายไฟมันเล่นบ่ได้
ห้อง อ๋อ
ตีงบ่ได้ <laughs> น้อง
<laughs> ค่ะกัน รอบต่อไปน้องก็สิพัฒนาให้มันดีขึ้นเนาะค่ะก็เหมือนที่อาบอกว่ากับหนูไว้มื้อนั้น คำติชมคำอันนี้ของอันนี้เก็บมาเป็นแรงบันดาลใจในการผลักดันของตัวเอง คือจังแม่แม่เพิ่นแนะนำว่า ให้ลองเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้หนูไม่ต้องบอกว่าหนูทำไม่ได้หนูทำไม่เป็นหนูเปลี่ยนมาเป็นว่าหนูจะนำมา หัดซ้อมหนูจะมา ลองพยายามทำดูนี่มันจะเป็นแรงผลักดันให้เฮาให้เรา สามารถทำได้ให้เต็มที่ แข่งกับตัวเองลูกคือจังมื้อนี้มื้อนี้เฮาเฮ็ดดีได้ส่ำนี้มื้อต่อไปเฮาเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่าแข่งกับตัวเราเอง <laughs> ไม่ต้องไปแข่งกับใครแต่คือว่ามื้อนี้ดีส่ำนี้มื้อหน้าเฮาต้องดีกว่านี้ให้ได้นะลูก เข้าใจนะคะ รักนะเนี่ยถึงบอก <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิ ไปวัดอันนี้กันต่อค่ะเดี๋ยวโทรหาแม่เพิ่นก่อนเพราะว่า ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดขนาดส่ำใดแน่เนาะค่ะ อยู่ไหนเนาะเฟซแม่แม่การป้าอุกะขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะคะที่เอ็นดู หลานป้าอุนะคะหลานอาอุค่ะ <laughs> ที่รักและเอ็นดูน้องเมตตาน้อง สนับสนุนน้องทุกอย่างเลย คุยกับแม่แม่ดูสิ <laughs> คุยผ่านนี่เลย ซ้อมหรือยังรอบนี้ซ้อมเพลงหรือยัง
กำลังแกะเพลงค่ะ
กำลังแกะเพลงอ๋อรอบนี้เราต้องให้เต็มที่สะดีดสะดิ้งให้มากๆสะดีดสะดิ้งเฉพาะเวลาการแสดง <laughs> ให้เต็มที่
กำลัง
การ ให้สมกับที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสนับสนุนเพิ่นให้โอกาสเฮาเนาะ ต้องทำให้เต็มที่นี่คือเฮาบ่สามารถเฮ็ดหยังตอบแทนเพิ่นได้เฮาก็เฮ็ดในส่วนนี้ในการแสดงของเฮานี่ ตอบแทนเพิ่น สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อ๋อตอนนี้อยู่บ้านน้องแล้วค่ะ
อ๋อจ้าจ้า
<laughs> กำลังวัดจะวัดเดี๋ยวขออนุญาตคอนะคะ เดี๋ยวจะเปิดจะ
แป๊บนึงเปิดไฟก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะได้ถามว่าตรงวัดจากไสจากอันนี้แน่นะคะเพราะว่ามื้อนี้ป้ารุ่นเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะเพิ่นได้
จ้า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  อ๋อ
เพิ่นไปนามื้อนี้จังว่าอาได้เข้ามาเอง
จ้าจ้า
เดี๋ยวกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ว้ายน่ารัก อยากเจอตัวจริงน้องแพน
ขออนุญาตนะคะอากำลังถ่ายคลิปอยู่
จ้าจ้า
<laughs> สวัสดีคุณแม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาอุ๊วัดจากตรงนี้นะจุดขอบหน้าต่างอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลูกหนูลุกดูสิ
ไม้ไม้
เอาตัวนี้ก่อนเลยลูก
ลองดูแล้ว
โอ้ช่าง
จากขอบ
เป็นช่างเอง
นอกสุดเลยลูก
เดี๋ยวขอดู
จ้า เอาวางนั่นแหละ
โอ๊ย
อ่ะมึงอาจจะให้
ไม่ลอยอยู่
เอาไปจนออกไปจนสุดลูก
ที่แล้ว
หน้าต่างเนาะ
หน้าต่าง ได้เท่าไหร่ลูก
มันจะมันไก่ลอย
ร้อยไกลร้อย 101
ร้อยร้อยหนึ่ง
ค่ะหนูเอาปากกานี่มาเขียนสิลูก
อันนี้
มาปากกา
เอาค้างเน็ตอาหรือเน็ตเพิ่นบ่ดี มองประตูเนี่ยต้องถามเพิ่นโอ้ค่ะเมืองซางน้องเคสเป็นช่างคือว่าค่ะเนี่ย
เนี่ยมองประตูนู้นมองหัวตรงวัดที่ใด
เออประตูเนี่ยต้องถามเพิ่นว่า
ถ้าจะวัดแค่มอง มันเห็นเหมือนว่าวัดเบิดเป็นสุด
ร้อยไหม
กว้างลอย
โอ้มีแต่ผู้บ่รู้เรื่องเด้ค่ะมาวัด
กว้างลอยเนี่ย110
เฮาก็เหลืออัน ในส่วนของประตูเนาะค่ะประตูในแห้ง
ตายแล้วเอาไม่ได้ไหนหรอ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ตายแล้วค่ะสร้างเข้าบัดนี้โอ้ย แม่แม่เพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะ เห็นบ้านน้องอันประตูยังโล่งๆมองเข้ามากลางคืนนี่
แต่ว่ามันอาจจะบ่เห็นดอก
มองกลางคืนเข้ามานี่เราเปิดไฟนี่มันเห็นเบิดนะค่ะ เพิ่นก็อยากอัน ให้ใส่อัน ผ้าม่านปิดไว้แล้วก็คุณยายทวดเพิ่นก็อยากใส่เหล็กดัดอยู่ค่ะแต่ว่า
ประมาณอาจจะใส่สูทเลยมั้ง
อ้าวเน็ตไม่มี
ประมาณใส่สูทหรือว่าเขา
ฮะ
เพราะว่าถ้าเขาใส่ซ้ำนี่มันก็สิเป็นจังไดล่ะมันบ่เป็นตาเบิ่ง
ใส่ถูกต้องใส่สุดเนาะ
ใส่สุดเลย ถ้าใส่ซ้ำนี่มันสิบ่เป็นตาเบิ่ง
หน้าต่าง อ่ะดูเอาใจ ค่ะเฮาก็วัด กันได้ประมาณนึงแล้วเนาะค่ะ ว่าสิโทร หาแม่เพิ่นกะ ของเพิ่นบ่มีสัญญาณมั้งค่ะ อ้ายบอกมาเล่นนำบ่หนู
เขียน บทอันนี้นำ
ก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนเด้อค่ะ ไอ้แบบว่าบ่ว่าน้องบอกว่าอยากได้หยังจั่งซี้ก็มีแม่ๆแบบ มา support น้องเนาะค่ะ <laughs> คือจั่งอั่นแม่ๆก็น่ารักทุกคนเนาะค่ะ แบบอันนี้ น้องอยากได้อะไรบ่ว่าน้องเว้าหยังขึ้นนี่แม่ๆก็ แต่ละคนก็ support น้องหาให้คือว่าก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องอะค่ะ อันนี้ก็เพิ่นก็บ่แม่นสิรอไปอั่นเข้าเมืองกับอั่นอาแพรวเพิ่นบ่ค่ะ
ไปซื้อลำโพง
ไปซื้อลำโพงเพิ่นว่าแม่ๆก็สนับสนุนมาอีกบ่เนี่ย
จ้า
โอ้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> อัน ถ้า อาแพรวน่ะตื่นแล้วค่ะ แต่ว่าเหลืออั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะยังบ่ทันตื่น อันผู้นอนแจ้ง <laughs> นอนแจ้งซุมื้อมั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แต่ว่าก็ บ้านน้องก็ร้อนร้อนค่ะ เข้ามาแบบมันเป็นจั่งใดมันอยู่หลังที่กลางแดดที่บ่ทันได้มีต้นไม้แบบอันนี้เนาะ มันละเป็นร้อนร้อน ต้นขามนั่นข้างบ้านที่บังแดดนั่นก็ตัดลงตอนเพิ่นเดินสายไฟเข้าบ้านเนาะค่ะ จั่งว่าได้ตัดลง จักหน่อยเราก็สิหาต้นบักม่วงต้นบักลำไยล่ะค่ะมาปลูกให้มันร่มนำข้างบ้านนำหน้าบ้าน
ทำไมบ่มักดอกมันเป็นหมาก
โอ้ย บักลำไยบ่
หาต้นที่มันบ่เป็นหมากมาปลูกจั่งใด
เอ้าสิเอาต้นหยัง
แต่มันเป็นหมากยามมันหล่นแล้วมันหกเหี้ยนของเลย
เอาบ่เออคือจั่งบักลำไยนี่มันหมากหลายเราก็บ่เอาบักม่วงจั่งซี้เออมันบ่หลายมันหล่นมามันก็มีคนมาเก็บไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นคือเก่ามันก็บ่รกเราปานใดบักม่วง <laughs> ต้นหยังน้อค่ะบ่เป็นหมากต้นดอกไม้มันก็อุ้มบ่สูงเนาะค่ะ ก็ปลูกไว้กินตางไว้เราไว้กินนำไว้เอา บัดห่ายามแม่แม่มายามบ้านก็พอได้เก็บใส่ถุงต้อนแม่แม่ตั่วลูก <laughs> เป็นหมากไม้หมากอันนี้เนาะค่ะ ยิ้มอย่างเดียว <laughs> มื้อนี้ อาอุก็เว้าบ่ชัดแหน่เด้อค่ะใส่อั่นรีเทนเนอร์มา
คนเขาเรียนแล้วมัน
<laughs> ฝนตกเดะนี่ฝนกำลังสิตกค่ะ <laughs> นั่งยิ้มใส่กันแล้วค่ะอากับหลานก็เหมือนที่อาบอกเนาะลูกเนาะ นำไปฝึกฝนตัวเอง อันไหนที่ไม่ดีหรือว่าคนเว้าไว้ให้ว่าเอออันนี้เราทำไม่ดีนะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เราเอามาพัฒนาเจ้าของเอาเราต้องเฮ็ดจนว่าคนเว้าให้เราบ่ได้นะลูก ก็คือแบบตั้งใจเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องใส่ใจของเราลงไปนำ เพราะสิ่งนั้นมันจะได้ออกมาดีแบบสวยงามเอออย่าลืมทำอะไรก็ตามอย่าลืมใส่ใจตัวเองลงไปด้วย นี่แหละมีสิ่งเดียวแหละที่จะตอบแทนพ่อๆแม่ๆเพิ่นได้เพิ่นสนับสนุน support เราทุกอย่าง บ่แม่นลูกแม่นหลานบ่แม่นลูกบ่แม่นหลานเพิ่นเพิ่นยังมาฮักเราได้ส่ำนี้นะลูก <laughs> เข้าใจเนาะ หลานอาอูก็น่ารักเด้อค่ะก็ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนที่ฮักน้องเนาะค่ะลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด <laughs> มื้อนี้พ่อน้องก็บ่เห็นเขามาค่ะไปหาพ่อแล้วบ่คือว่าสิไปหาพ่อเงิน YouTube บ่
เอาให้แล้ว
เอาให้แล้วโอ้พ่อมามื้อนั้นบ่
เพราะว่าให้เอาให้น้องว่าเอาไปไว้ซื้อแพมเพิร์สให้น้อง
อ๋อ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆจั่งสิพาเขาไปเล่นนำน้อง
มื้อนั้นหนูไปยามมื้อคืน
เอ้าคือสิไปค่ำแท้
ไปเอาอั่นข้อมูลมากรอกให้ครู
อ๋อข้อมูลจากพ่อบ่
โอ้เน็ตก็แล่นนำก้นก็เมือ
<laughs> น้องก็อยากมาเล่นนำเนาะเห็นอันนี้ เออฝนตกแล้วเออเดี๋ยวเราก็ขี่รถกลับไปพู้นก็ได้อ้าวค่ะ คลิปนี้ ป้าอูก็มาวัดไอ้ผ้าม่านบ้านน้องนี่ล่ะค่ะก็ได้ แรงสนับสนุนจากแม่ๆเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่าไปวัดให้แหน่อยากเย็บอยากเฮ็ดออกมาให้มันพอดีให้มันสวยๆน่ะนะคะ เดี๋ยวก็ สิให้น้องไปเมืองว่าอาแพรวเพิ่นแต่งตัวแล้วหรือยังเพิ่นจะพาหลานเข้าเมืองกันค่ะจั่งใดคลิปนี้ป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอุ๊ ชาแนล <laughs> แล้วก็ให้พี่เคสน้องนาริตะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย